ขอเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องชมมหกรรมขบวนแห่บั้งไฟ ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ตระการตาของชาวเทศบาลตำบลเวียงคุก ในวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน 2556 วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน ชมการประกวดขบวนแห่บั้งไฟ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน ชมการจุดบั้งไฟ บวงสรวงบูชา และชมดนตรีวงใหญ่ ณ บริเวณสนามหลังวัดสาวสุวรรณวนาราม อย่าลืม อย่าพลาด งานนี้ชมฟรีตลอดงาน สนับสนุนโดย นายนิกร วงศ์ภูมิ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงคุก
เสียงพิณแคนโดดง ฆ้องตีรำวง ทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลง
ขอเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องชมมหกรรมขบวนแห่บั้งไฟ ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ตระการตาของชาวเทศบาลตำบลเวียงคุก ในวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน 2556 วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน ชมการประกวดขบวนแห่บั้งไฟ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน ชมการจุดบั้งไฟ บวงสรวงบูชา และชมดนตรีวงใหญ่ ณ บริเวณสนามหลังวัดสาวสุวรรณวนาราม อย่าลืม อย่าพลาด งานนี้ชมฟรีตลอดงาน สนับสนุนโดย นายนิกร วงศ์ภูมิ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงคุก
เสียงพิณแคนโดดง ฆ้องตีรำวง ทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลง
ขอเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องชมมหกรรมขบวนแห่บั้งไฟ ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ตระการตาของชาวเทศบาลตำบลเวียงคุก ในวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน 2556 วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน ชมการประกวดขบวนแห่บั้งไฟ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน ชมการจุดบั้งไฟ บวงสรวงบูชา และชมดนตรีวงใหญ่ ณ บริเวณสนามหลังวัดสาวสุวรรณวนาราม อย่าลืม อย่าพลาด งานนี้ชมฟรีตลอดงาน สนับสนุนโดย นายนิกร วงศ์ภูมิ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงคุก
เสียงพิณแคนโดดง ฆ้องตีรำวง ทุ่มมงทุ่มมง เสียงบทเพลง